ตุ๊ก ดวงตาและเกมศานติเปิดใจค่ะต้องบอกว่าเป็นประเด็นดราม่าที่ร้อนแรงมากๆ ชาวเน็ตสงสัยกันหนักนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่อย่างตุ๊ก ดวงตา และทางด้านเกมศานติค่ะ เผยถึงพระเอกไม่มีสัมมาคารวะ เจอแล้วไม่ยอมยกมือไหว้ทำให้นักแสดงรุ่นใหญ่ต้องเตือนเพื่อความหวังดี ล่าสุดเกมเองก็ได้ควงกันมาเนี่ยเปิดใจเลยละค่ะผ่านทางทีมงาน ถึงกรณีที่เคยเจอพระเอกในวงการมายกมือไหว้ โดยทั้งคู่เผยว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นมานานแล้ว แต่ก็ยังเป็นความจำที่ไม่เคยลืม ซึ่งออกปากเตือนนักแสดงที่อยู่ร่วมกัน โดยบอกว่าการเจอผู้ใหญ่เนี่ยควรมีสัมมาคารวะเป็นเรื่องที่ควรทำ ซึ่งตุ๊กยังบอกอีกว่าเคยพูดตรงๆไปว่า ตนอายุมากกว่าคุณพ่อคุณแม่ของนักแสดงคนนั้นอีกนะ แกก็ไม่มีการสอนมารยาทมาหรอ ที่ผ่านมาได้ร่วมงานกับนักแสดงรุ่นน้อง รุ่นหลานเยอะ มีตักเตือนไปหลายคน ส่วนใหญ่ก็ฟังและปรับปรุงแต่ก็มีเห็นว่าไม่ปรับปรุงตัว โดยย้ำว่าทั้งหมดที่เตือนไปก็เพื่อตัวเด็กๆนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะที่ออกมาเปิดเผยนั่นเองล่ะค่ะ